รุ่น deck ก็จะมี 3 รุ่นนะครับตอนนี้คือ deck CM แล้วก็ deck PM นะครับ feed ในตัว แล้วก็ deck อีกรุ่นหนึ่งก็คือ DM DM คือตัวนี้นะครับ แต่ DM เนี่ยก็จะมี feed แยก พวกนี้จะเป็น feed ในตัวนะครับ feed ในตัว เนี่ยเป็น feed ในตัวทั้งหมด นะครับ feed ในตัว feed ในตัว feed ในตัว แต่ตอนนี้ก็จะมี deck ที่เป็น DM นะครับ feed แยกกับ deck ที่เป็น PM เป็น feed แยก deck PM ที่เป็น feed แยก deck ที่เป็น PM นี่จะเป็นเครื่องที่เชื่อมอลูมิเนียมสแตนเลสและเหล็กระบบ MIG MAG นะครับ แต่ถ้าเป็น CM หรือ DM เนี่ยจะเป็นระบบที่เชื่อมสำหรับสแตนเลสและเหล็ก นะครับ พวกนี้จะเป็นรุ่น 3,000 3,000 ก็คือ 300 แอมป์นะครับ แล้วก็จะมีรุ่นที่ถัดไปเป็น EHAP นะครับ EHAP ก็จะมี 350 นะครับ ซึ่งเป็น feed แยกกับ 500 เป็น feed แยก แต่เชื่อมเฉพาะคาร์บอนคือเหล็กอย่างเดียว นะครับ พวกนี้ นี่ก็คือพวก feed ของพวก EHAP แล้วก็ Arcsen นะครับ Arcsen feed ก็จะมีระบบที่ดีค่อนข้างดีกว่า นะครับ พวกนี้จะเป็นแบบธรรมดาของ EHAP EHAP เป็นอีกระดับหนึ่ง Arcsen จะเป็นระดับที่สูงกว่านะครับ ซึ่งพวกนี้ก็ feed ก็จะแตกต่างกัน ส่วน feed ตัวนี้จะเป็นของ EHAP 504 ที่ สามารถแยก feed กับตัวเครื่องยาวออกไปได้5ถึง100 เมตรนะครับ โดย control ที่ feed นะครับ เป็นรุ่นพิเศษรุ่นเดียว นะครับที่สามารถ control ที่ feed ได้ นะครับ ส่วนพวกนี้ก็จะเป็น รุ่นที่ PM 400F ก็จะเชื่อมสำหรับ เหล็กอย่างเดียวนะครับ ส่วนที่เป็น A ที่ลงท้ายด้วย A พวกนี้ คือมี AD และ AS AD และ AS เนี่ยก็ จะแตกต่างกัน AD AS ก็เป็นระบบ Single Pulse แต่ถ้า AD ก็จะเป็นระบบ Double Pulse นะครับ แตกต่างกัน ส่วนตัวนี้จะเป็น Deck PM feed ในตัวที่สั่งพิเศษมาสำหรับระบายความร้อนด้วยน้ำพร้อมรถเข็นนะครับ พร้อมรถเข็นเลยระบายความร้อนด้วยน้ำปืนเชื่อมจะเป็นปืนระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับสำหรับพวกที่เชื่อมอลูมิเนียมงานเยอะๆนะครับ ปืนก็จะทนได้ด้วยระบบระบายความร้อนด้วยน้ำพวกนี้จะติดมากับเครื่องนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นระบบ robot นะครับกับแส้ซันนะครับ พวกนี้ ราคาไม่ได้สูงอย่างที่คิดนะครับ เนี่ย นะครับ ก็จะราง feed ลวด สันทำมา สำหรับ robot โดยเฉพาะ นะครับ เราจะมีรุ่นที่ใช้กับ robot กับรุ่นที่ใช้มือ manual คือใช้มือเชื่อม นะครับ ส่วนนี้คือตู้ control ตู้ control ควบคุมด้วย Arcson CM 400 นะครับ ที่เชื่อมสแตนเลส ที่เชื่อมเหล็กอย่างเดียว นะครับ ก็มาดูแนวเชื่อม แนวเชื่อมจะออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ โดยใช้ robot เชื่อม แต่เชื่อมคาร์บอนที่เชื่อมเหล็กอย่างเดียว นะครับ แนวเชื่อมออกมาประมาณนี้เลยครับ โอเค ขอบคุณมากครับ